สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทค่ะ มื้อนี้อีหล่าจะพาทุกคนนะคะ มาเรียนรู้ภาษาภูไทค่ะ มื้อนี้มาในลุคแบบสีฟ้าบ่แบ๊วๆ นะ <laughs> ก็คือ FC จะฮู้อีหล่ามักสีฟ้าแฮงนะคะ ทุกคน ก็จะมามื้อนี้ก็แต่งตัวอาจจะแมทกันแหน่จักหน่อยนะคะ ที่จริงมื้อนี้น่าจะพาทุกคนเนาะมาเรียนรู้ภาษาภูไทค่ะ แต่ว่าแวะฝอยอีกแล้ว <laughs> นะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะมาสักสามคำสั้นๆ คือเก่าค่ะ มื้อนี้เอาที่คำที่อีหล่านึกคำใดออกอีหล่าก็จะเว้าเลยนะคะทุกคน มาเดี๋ยวคำแรกกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ อีหล่าอยากเสนอเลยคือคำว่า ตาโป เคยได้ยินบ่คะ โอ้ย นอนจนตาตูบตาโปเบิดนะคะทุกคน แบบป๊าด นอนแบบตื่นมามื้อนี้คือตาโปแท้น้อ จั่งซี้นะคะทุกคน คุ้นๆ อยู่บ่คะ คำนี้อาจจะยังบ่เคยได้ยิน เพราะอีหล่ายังบ่เคยเว้าเลย เดี๋ยวอีหล่าเฉลยให้ฟังค่ะ ถ้าเกิดพี่ผู้ใดฮู้ ถ้าเกิดว่าพี่ FC ฮู้ คอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ เดี๋ยวอีหล่าเฉลยให้ฟังค่ะทุกคน ตาโปนะคะ คือ แปลว่าตาตูบ <laughs> คือแปลว่าตาตูบนะคะทุกคน หรือว่าตาบวมนั่นเองค่ะ แต่ภาษาไทยจะเป็นตาปูบ ตาปูบ <laughs> ภาษาไทยคือตาตูบ ตาโปนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้ นี่ล่ะ ตาโปคือแบบเหมือนตาบวม สมมุติว่าอีหล่ามื้อนี้แบบนอนดึกๆ แหน่ หรือว่าไห้นำซีรีส์จั่งซี้ค่ะ ตื่นมาจะตาบวมเลยนะคะ แบบฟีลเหมือนทำตาสองชั้นเลยประมาณนี้นะคะทุกคนนะ คือตาตูบตาโปนะคะ ผู้ไทยจะว่าประมาณนี้ บัดนี้มาคำที่สองค่ะ คำที่สองนะคะ ขอเสนอเลยคือคำว่า เยอะโหนะคะ สมมุติคือ ป๊าด ซีรีส์ที่อีหล่าเบิ่งเมื่อคืนนี่เป็นตาเยอะโหขนาด FC ลองเดาเบิ่งคำ พี่ FC ลองเดาเบิ่งอยู่ค่ะว่า พี่ FC ลองเดาเบิ่งค่ะ คำว่าเยอะโหสิแปลว่าหยัง เพราะว่าอันนี้คำนี้เราน่าจะเคยเว้าไปแน่แล้ว ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก เยอะโหนะคะ แปลว่า น่าหัวเราะนะคะ หรือว่า อุ๊ย น่าหัวเราะ หรือว่าอยากหัวเราะนั่นเองค่ะทุกคน แบบว่า อุ๊ย คือว่าเป็นตาเยอะโหแท้ จั่งซี้นะคะทุกคน ก็แปลง่ายๆ คืออยากหัวเราะนะคะ หรือแปลอย่างหนึ่งก็คือน่าหัวเราะนะคะ แบบในทิศทางที่ดีเด้นะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน วันนี้มาคำที่สอง คำที่สอง มาวันนี้มาคำที่สามค่ะ คำที่สามนะคะ ขอเสนอคำว่า ขี้ดัง <laughs> FC ฮะ คือต่างกันแท้กับเมื่อกี้ ขี้ดัง FC เคยได้ยินอยู่บ่ ขี้ดังเนาะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อกนะคะ ขี้ดัง FC ลองเดาเบิ่งดู คือได้ยินอยู่ แต่ว่าสิแปลว่าจั่งใด FC ก็งง ขี้ดังนะคะ ก็คือ แปลว่า แปลว่าน้ำมูกหรือว่าขี้มูกนั่นเองค่ะทุกคน ที่ออกมาจากจมูกของเฮานะคะ ก็คือถ้าเป็นว่าภาษาไทยก็จะเป็น อีหล่านะมีขี้ดังอยู่ในฮูดัง <laughs> จั่งซี้นะคะทุกคน ทุกคนก็มีนะ อันนี้แบบอีหล่าบ่ได้ว่าน่าเกลียดน่าหยังนะคะทุกคน อันนี้บอกให้เรียนรู้ภาษาภูไทเนาะนะคะทุกคน เดี๋ยวสิแบบ โอ๊ย คือผู้งามอยู่ คือเว้าน่าเกลียดแท้นะ บ่ อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะทุกคน เพราะทุกคนต้องมีขี้ดังเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคน วันนี้ก็มาหยอกๆ พี่ FC ประมาณนี้ค่ะ วันนี้มีสามคำนะคะ คำแรกคือคำว่าตาโป เขาเรียกคำว่าตาโป ตาโปนี่ก็คือตาบวมหรือว่าตาตูบนั่นเองค่ะทุกคน ส่วนคำที่สองนะคะ คือคำว่าเยอะโห ก็คือ อุ๊ย อยากหัวเราะ หรือว่าน่าหัวเราะจังเลย อะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนคำที่สามนะคะ คือคำว่าขี้ดัง <laughs> ขี้ดังก็คือน้ำมูกนะคะ หรือว่าขี้มูกอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน มื้อนี้อีหล่าก็มาสามคำสั้นๆ เดี๋ยวขอตัวพี่ FC ก่อนเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะคะทุกคน ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย